เข้ามาใหม่แล้วค่ะนะคะ กับเจ้ารถ Honda City นะคะพี่จ๋าเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะคะ ตัว RS ปี 2020 นะคะ คันนี้รถใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะ สภาพดีสุดๆ รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดงนะคะ เกือบครึ่งเลยนะคะ ราคาออกห้างป้ายแดงมีค่าตัวถึง 749,000 บาทนะคะ วันนี้น้องเก๋ขายพี่ๆนะคะ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่เพียง 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.8 กิโลลิตรเลยทีเดียวถือว่าประหยัดมากๆ ท่านใดที่กำลังมองหารถ Honda City อยู่นะคะ แนะนำเป็นเจ้า Honda City Turbo RS คันนี้แน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พี่ๆเข้ามาหาเก๋ได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะคะ เดี๋ยวน้องเก๋จะพาไปชมกันว่ารถ Honda City คันนี้นะคะ สภาพรถเข้าใหม่เป็นยังไง แล้วจะน่าใช้ขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ มาดูโฉมหน้าของเจ้า Honda City นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับสีดำดีไซน์สวยงามมากๆ ไฟหน้ากระจังหน้านะคะ โดดเด่นนะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ จากเป็นขอบ 16 นะคะ จากศูนย์ Honda เลยนะคะ สีดำตัดด้วยสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างก็คือจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้นะคะ เปิดก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ เปิดเข้ามาภายในนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังกึ่งกำมะหยี่นะคะ พี่ๆจ๋านั่งนุ่มสบายนะคะ ให้ความแบบหรูหราพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ เป็นปุ่ม push start แบบนี้มี cruise control มาให้นะคะ มีหน้าจอนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android CarPlay นะคะ รับสายวางสายได้ มีโหมด Econ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หลังคาเป็นสีดำนะคะ สวยงามไม่มีรอยเจิมรอยยันภายในนี่ก็คือบอกเลยว่าดีนะคะใครที่สนใจนะคะ ปี 2020 นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ก็คือเป็นตัว RS นะคะ ได้รถปี 2020 ไปเลย สวยงามนะคะ ดูสินะคะ ราคาไม่แรงนะพี่มีสติกเกอร์ RS มาให้นะคะนี่สวยงาม ดูดีไซน์กันนะคะ สวยนะ หนูว่าสวยนะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ เครื่องยนต์1,500ดูภายใน ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ พี่ๆ คนไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้าหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0628756831 นะคะ พี่ๆจ๋า เพราะว่ารถสวยแบบนี้ยางเนี่ยน้องเก๋บอกเลยนะคะ ได้ยางปี 2023 นะ โคตรใหม่พี่พร้อมใช้งานเลย ถ้าใครสนใจอย่าลืมโทรเข้ามาที่เบอร์ 0628756831 เพราะว่ารถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนแล้วเจอกันนะคะ